เข้าที่เข้าทางครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับมือจกสายโหดอยู่แล้วครับวันนี้ครับ เริ่มทำงานแล้วครับ หลังจากเราย้ายมาถึงหน้างานใหม่ครับกำลังเตรียมตัวครับ นี่ครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งครับโดยอาจารย์เบลครับ ขับรถกำลังลอกนาไปถมที่ครับประมาณ สองร้อยกว่ารถครับ ขอบคุณทางเจ้าภาพบ้านดอนเชียงยืนด้วยนะครับที่ให้โอกาสทีมงานเรา ครับ ให้โอกาสเราได้เข้ามารับใช้ของ มือจกสายโหดนะครับ เราจะวิ่งดินวันนี้ครับหลังจากเราถมถนนบ้านโนนเทศินเสร็จนะครับ ส่วนคนขับใหม่ครับออกก็ออกไปครับอย่ากวนผมเลยนะครับชื่อเบียร์ครับ บ้านนายุงนะครับ ถ้าออกก็ออกไปครับขอร้องครับอย่ากวนผมนะครับ ถ้าใครดูดีๆก็ดูครับ ไม่ชอบก็ไปนะครับ ส่วนใครที่ ดูแล้วศึกษาเรื่องรถของรถขุดขนาดแปดตันก็ สอบถามติดต่อได้ครับ ส่วนไอเบียร์ที่มันออกไปมาทำงานกับผมได้สิบสี่วันมันบอกว่ามันจะมาทำงานกับผมนี่ สิบสี่วันก็คือ ไม่ได้อะไรครับ แถมยังมาพูดให้ผมเหมือนเสี่ยว เพื่อนมันนะครับ คนมาจากดายุงครับ เอฟ ซี ทุกคนฟังไว้นะครับ ขับรถสิบสี่วันเอามาทำกับผมว่าทำไม่เป็นไม่เป็นนะครับ บอกว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้ผมก็บอกว่า ต้องทำก่อนนะครับมันก็บอกว่าทำไม่ได้แล้วคุณจะมาขับทำไมครับรับจ้างเขาคุณก็ไปซื้อรถตัวเองสิครับ ถ้าใครได้ฟังจากผมก็ ให้พิจารณาด้วยนะครับแสดงข้อเขียนก็ได้นะครับ ส่วนออกก็ออกไปนะครับอย่ากวนอย่าคิดว่าผมเหมือนเพื่อนครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเราจะไม่พลาดแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะครับ กำลังวิ่งรถครับ เราจะไปถมทางบ้านดอนเชียงยืนครับ ส่วนเราย้ายมาเมื่อคืนนี้ครับถ้าใครดู สตอรี่หรืออะไรนะครับ เรามาเมื่อคืนนี้ นี่ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจยอดติดตามก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ยอดวิวก็ หลัก จะเข้าหลักแสนแล้วครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ให้โอกาสมือจกสายโหดได้มีโอกาสในวันนี้ครับ มีแต่หินครับพระลานหินเลยครับ นี่ครับ เรากำลังวิ่งงานครับ วันนี้น่าจะวิ่ง ว่าจะเอารถร่วมมาวิ่งก็ เดี๋ยววิ่งดูก่อนครับเพราะว่ามันเป็นพระลานหินมันจะได้แค่ไหนก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับหน้างานใหม่ของเราครับ ส่วนออกก็ออกไปนะครับพยายามอยู่เฉยๆไว้นะครับ ถ้าคุณ เก่งจริงทำไมคุณไม่ไปซื้อรถเองแล้วก็คุณมาขับเองครับจะมารับจ้างเขาทำไมครับ เราต้องฟังใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าเราจะมาเก่งแล้ว เราจะ มาทำไม่ได้ทำไม่ได้เขาบอกว่าค่าแรง เรียกร้องอยากได้เท่าไหร่ก็ได้ แต่พอจะออกแล้วบอกว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้คุณจะมาขับทำไมรับจ้างครับคุณก็ต้องไปซื้อรถตัวเองสิครับ ผมว่าจะไม่พูดอยู่ครับถึงเวลามันต้องพูดนะครับ เพราะว่าผมทำนี่มาเกือบ จะสองปีแล้วครับ สองปีสามปีไม่รวมกับผมไปรับจ้างอีกนะครับ คุณอย่าคิดว่าคุณเก่งคนเดียวนะครับ นี่ครับคนที่เขาอยากทำก็เยอะอยู่นะครับ อย่าดึงครับ คุณไม่ได้เห็นผมหรอกครับ ผมอาจจะซื้อสองร้อยอีกก็ได้ครับเนี่ยปีหน้านี่ครับ โกเบสองร้อยครับ นี่ครับส่วนคนอื่นทำงานเขาก็อยู่เฉยๆนะครับ คุณก็อยู่นิ่งไปส่วนพวกผมก็ทำงานไปนะครับต่างคนต่างอยู่นะครับ อย่าให้ผมประจานเลยนะครับผมประจานใส่คลิปผมเลยนะครับช่องของผมนะครับ ผมจะให้คุณดูก็ได้นะครับ มีคนคนเดียวครับมาทำให้ผมอยู่นี่ครับ อย่าคิดว่าผมเป็นเพื่อนนะครับอายุมันต่างรุ่นนะครับ นี่ครับใครศึกษารถขุดแปดตันก็ดูได้นะครับ ผมเพิ่งรู้จักนิสัยมันดีนะครับมาอยู่กับผม วันแรกผมก็สงสารนะครับ ยกของไปหาบ้านให้ พอตอนมึงจะไปแค่สิบสี่วันมึงทำเป็นรู้ดีกับกูมาก เนี่ยครับ มันชื่อเบียร์บ้านนายุงเดี๋ยวผมจะเอ่ยชื่อจริงอยู่ครับมันมีคอมเมนต์เข้ามาอีกครับ ถ้ามึงพูดอะไรผมจะ พูดในช่องของผมนี่แหละครับ ว่าเป็นยังไงครับที่คนขับเก่าอยู่ไม่ได้เพราะอะไร อยู่ไม่ได้เพราะของพวกมันทำตัวเองไม่มีใครบังคับครับ เงินก็จ่ายครับ หรือว่ามันชอบแบบสามเดือนจ่ายครับหรือยังไงครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเราจะไม่พลาดคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะสั่งงานก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ ส่วนคนดีก็ดีเยอะครับ มันมีคน ส่วนน้อยครับ ที่ไม่ชอบครับนี่แหละครับเขาเรียกว่า เป็นการอิจฉาริษยาครับ ครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ